สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในตอนที่แล้ว เปลวเพลิงอันศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นสักขีพยาน ยืนยันในความบริสุทธิ์ผุดผ่องของนางสีดา ขจัดความเคลือบแคลงทั้งปวงให้มลายสิ้น ภาพแห่งการคืนดีอันน่าประทับใจ ได้ปิดฉากบททดสอบณกรุงลงกาลงอย่างสมบูรณ์ บัดนี้มหาสงครามได้จบสิ้น ภารกิจได้ลุล่วง และถึงเวลาแล้วที่วีรบุรุษ วีรสตรี และเหล่าทหารกล้า จะได้หวนคืนสู่อาณาจักรที่รอคอยการกลับมาของพวกเขานานถึง 14 ปีเต็ม ส่วนที่ 1 อำลา สู่การเดินทางครั้งใหม่ ณกรุงลงกา นครที่เคยเต็มไปด้วยไอมารและความมืดมิด บัดนี้ได้เริ่มต้นยุคสมัยใหม่ ภายใต้การปกครองอันชอบธรรมของท้าวพิเภก บรรยากาศแห่งความโศกเศร้าค่อยๆ จางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหวังในการฟื้นฟูบ้านเมือง แต่สำหรับพระราม พระลักษมณ์และนางสีดาแล้วนั้น ภารกิจของพวกเขาณดินแดนแห่งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วโดยสมบูรณ์ หลังจากที่นางสีดาได้ผ่านบทพิสูจน์ด้วยเปลวเพลิง และได้รับการยอมรับในความบริสุทธิ์จากองค์พระราม และเหล่าทวยเทพแล้ว ทุกสิ่งก็กลับคืนสู่ความสงบสุข พระรามได้แสดงความขอบพระคุณต่อท้าวพิเภกสำหรับความช่วยเหลือและความภักดีที่มีให้เสมอมา พร้อมทั้งอวยพรให้การปกครองกรุงลงกาเป็นไปอย่างร่มเย็นสืบไป ท้าวพิเภกเองก็ได้น้อมเกล้าถวายของกำนัลอันล้ำค่ามากมาย รวมถึงบุษบกวิมาน ราชรถเหาะได้อันเป็นของวิเศษคู่กรุงลงกา เพื่อให้พระรามได้ใช้ในการเสด็จกลับสู่อโยธยาอย่างสมพระเกียรติ เวลา 14 ปีแห่งการเนรเทศได้สิ้นสุดลงตามคำสัญญา บัดนี้ไม่มีสิ่งใดจะเหนี่ยวรั้งพวกเขาไว้อีกต่อไป พระรามได้มีบัญชาให้เตรียมการเดินทางกลับ เหล่าทหารเอกวานรผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทั้งหนุมาน สุครีพ องคต ชมพูพาน และนิลพัฒน์ต่างก็ขอติดตามเสด็จกลับไปยังอโยธยาด้วย เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการกลับคืนสู่บัลลังก์ขององค์ราม และเพื่อแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้าย การอำลาแผ่นดินลงกาจึงเต็มไปด้วยความอาลัย แต่ก็เปี่ยมด้วยความหวัง สู่การเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางกลับบ้าน ส่วนที่ 2 ภาพอดีตบนฟากฟ้า บุษบกวิมานอันงดงามได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านำพาองค์ราม นางสีดา พระลักษมณ์และเหล่าขุนพลวานร เหินฟ้าข้ามมหาสมุทรที่เคยเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ มุ่งหน้าสู่พื้นแผ่นดินชมพูทวีป การเดินทางกลับในครั้งนี้ช่างแตกต่างจากการเดินทางมาโดยสิ้นเชิง ความรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวังได้ถูกแทนที่ด้วยความสุข ความโล่งใจ และความคิดถึงบ้านเกิดที่จับขั้วหัวใจ ขณะที่บุษบกลอยล่องอยู่เหนือผืนป่าและขุนเขา พระรามก็ได้ทรงชี้ชวนให้นางสีดาได้ทอดพระเนตรทิวทัศน์เบื้องล่าง พร้อมทั้งทรงเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่พระองค์และพระลักษมณ์ได้ประสบพบเจอตลอดระยะเวลา 14 ปีแห่งการพลัดพราก ตรงนั้นคือป่าปัญจวดีที่เราเคยสร้างอาสมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก่อนที่กวางทองตัวนั้นจะปรากฏขึ้น พระองค์ตรัสพลางชี้ไปยังผืนป่าเขียวขจีเบื้องล่าง และโน่นคือแม่น้ำโคทาวรีที่เจ้าเคยลงไปส่งน้ำเป็นประจำ พระองค์ทรงชี้ไปยังแม่น้ำสายใหญ่ ส่วนภูเขาลูกนั้นคือเขาฤษยมูกที่พี่ได้พบกับหนุมานและสุครีเป็นครั้งแรก และได้ให้สัตย์สัญญาว่าจะช่วยพวกเขาทวงคืนเมืองขีดขิน ทุกสถานที่ที่บุษบกเคลื่อนผ่านล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งการต่อสู้และการพลัดพราก มันคือการเดินทางย้อนรอยอดีต ที่ตอกย้ำถึงความยากลำบากที่พวกเขาได้ฟันฝ่ามาด้วยกัน และทำให้การกลับบ้านในครั้งนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้น นางสีดาและพระลักษมณ์ต่างสดับฟังด้วยความตั้งใจ รำลึกถึงวันเวลาเหล่านั้น ที่บัดนี้กำลังจะกลายเป็นเพียงความทรงจำ เมื่อพวกเขากำลังจะกลับไปเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ณ นครอันเป็นที่รักอโยธยา ส่วนที่ 3 ใจสู่อโยธยา ในขณะที่บุษบกวิมานกำลังเหินฟ้าข้ามแผ่นดินอยู่นั้น ข่าวการเสด็จกลับของพระรามก็ได้ถูกส่งล่วงหน้าไปถึงกรุงอโยธยาแล้วโดยม้าเร็ว ทันทีที่ราชสารแจ้งข่าวชัยชนะและการสิ้นสุดโทษทัณฑ์ 14 ปีมาถึง ทั้งพระนครก็พลันระเบิดเสียงชัยโยโหร้องขึ้นมาพร้อมกันอย่างกึกก้อง ความเงียบเหงาและความโศกเศร้าที่ปกคลุมอาณาจักรมานานแสนนานได้มลายหายไปในพริบตา ณ ตำหนักนอกเมืองที่นันทิครัม พระพรตผู้ซึ่งครองราชย์แทนพระเชษฐาด้วยความซื่อสัตย์และดำรงตนอย่างสมถะเยี่ยงนักบวชมาตลอด 14 ปี เมื่อได้ทรงทราบข่าวก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปีติยินดีอย่างสุดซึ้ง ภาระหน้าที่อันหนักอึ้งที่พระองค์แบกรับไว้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว พระเชษฐาผู้เป็นที่รักยิ่งกำลังจะกลับมาแล้ว พระพรตมิได้รอช้า พระองค์รีบสั่งการให้เหล่าเสนาบดีเตรียมการต้อนรับเสด็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั่วทั้งกรุงอโยธยาพลันกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง บ้านเรือนทุกหลังประดับประดาด้วยธงทิวและพวงมาลัย ถนนทุกสายถูกทำความสะอาดและโปรยปรายด้วยกลีบดอกไม้หอม ประชาชนทุกคนต่างสวมใส่เสื้อผ้าที่สวยงามที่สุด ใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มและความตื่นเต้น พวกเขาเฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นพระพักตร์ของวีรบุรุษของราชันที่แท้จริง ที่จะกลับมาปกครองพวกเขาอีกครั้ง 14 ปีแห่งการรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว หัวใจของชาวอโยธยาทุกดวง บัดนี้ได้มุ่งตรงไปที่ขอบฟ้า รอคอยการปรากฏกายของบุษบกวิมานที่จะนำพาความหวังและความสุขกลับคืนสู่อาณาจักรอีกครั้ง
ส่วนที่ 4 ธรณีที่รอคอย บุษบกวิมานเหินฟ้าใกล้เข้ามาทุกขณะ และในที่สุดภาพของกำแพงเมืองสีขาวสูงตระหง่าน ยอดปราสาทราชมณเฑียรสีทองอาราม และผืนธงแห่งกรุงอโยธยาที่โบกสะบัดอย่างสง่างาม ก็ได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า หัวใจของพระราม พระลักษมณ์และนางสีดาเต้นระรัวด้วยความตื้นตันใจ นี่คือบ้าน คือแผ่นดินเกิด คือสถานที่ที่พวกเขาเฝ้าฝันถึงมาตลอด 14 ปี น้ำตาแห่งความคิดถึงไหลรินออกมาอย่างมิอาจห้ามได้ เมื่อมองลงไปเบื้องล่าง พวกเขาก็ได้เห็นภาพที่น่าประทับใจยิ่งกว่า ณ บริเวณทุ่งกว้างนอกกำแพงเมือง มีขบวนเสด็จขนาดใหญ่กำลังรอคอยอยู่ นำโดยเจ้าชายสองพระองค์ ในอาภรณ์สีขาวเรียบง่าย แต่สง่างาม นั่นคือพระพรตและพระสัตรุด ทั้งสองพระองค์แหงนพระพักตร์มองขึ้นมายังบุษบกด้วยแววพระเนตรที่เปี่ยมด้วยความยินดีและความเคารพรัก เบื้องหลังของทั้งสอง คือเหล่าเสนาบดี ข้าราชบริพาร และประชาชนชาวอโยธยานับหมื่นนับแสน ที่มารวมตัวกันจนแน่นขนาด เพื่อรอต้อนรับการกลับมาของวีรบุรุษของพวกเขา เสียงโห่ร้องต้อนรับเริ่มดังกระหึ่มขึ้นมาจากเบื้องล่าง โบกมือทักทายอย่างมีความสุข บุษบกวิมานค่อยๆลดระดับลงอย่างช้าๆ มุ่งตรงไปยังจุดที่ขบวนเสด็จรออยู่ สายลมพัดเอื่อยนำพากลิ่นอายอันคุ้นเคยของมาตุภูมิ กลิ่นดิน กลิ่นดอกไม้ กลิ่นที่พวกเขาโหยหามานานแสนนาน การรอคอยอันยาวนานกำลังจะสิ้นสุดแล้ว ณ ผืนแผ่นดินที่รอคอยการกลับมาของพวกเขา
ส่วนที่ 5 สี่สหายสายเลือด เมื่อบุษบกวิมานร่อนลงจอดสนิทณพื้นดินนอกกำแพงเมือง วินาทีที่ทุกคนรอคอยก็ได้มาถึง พระราม พระลักษมณ์และนางสีดา ได้ก้าวพระบาทลงจากบุษบก เหยียบย่างลงบนพื้นแผ่นดินเกิดอีกครั้ง เป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปี ทันทีที่พระบาทของพระรามสัมผัสพื้นดิน พระพรตและพระสัตรุดก็ได้วิ่งตรงเข้ามาในทันที สี่พี่น้อง สี่สายเลือด สี่ดวงใจที่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น ได้โผเข้าสวมกอดกันท่ามกลางเสียงสะอื้นไห้ด้วยความยินดี ภาพนั้นงดงามและประทับใจเกินกว่าจะบรรยายเป็นคำพูดใด ๆ ได้ 14 ปีแห่งการพลัดพราก 14 ปีแห่งความทุกข์ทรมาน บัดนี้ได้มลายหายไปสิ้น เหลือเพียงความรักและความผูกพันของพี่น้อง ที่มิอาจมีสิ่งใดมาพรากจากกันได้อีกต่อไป ประชาชนที่ได้เห็นภาพนั้น ต่างก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื้นตันใจ พวกเขาก้มลงกราบแทบพระบาทของพระราม ตะโกนถวายพระพรดังกึกก้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ เหล่ายอดขุนพลวานรที่ติดตามมาต่างก็ยืนมองภาพนั้นด้วยความซาบซึ้งใจ พวกเขาได้เห็นแล้วว่าการต่อสู้และการเสียสละทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย ส่วนที่ 6 คืนสู่บัลลังก์อย่างแท้จริง หลังจากวินาทีอันน่าประทับใจผ่านพ้นไป ขบวนเสด็จที่ยิ่งใหญ่ก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ประตูเมืองอโยธยา มุ่งตรงสู่พระราชวัง พระราม พระลักษมณ์และนางสีดาประทับบนราชรถที่ตกแต่งอย่างงดงาม โบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนที่เรียงรายอยู่สองข้างทางอย่างเนืองแน่น เสียงโห่ร้องถวายพระพรดังกึกก้องไปทั่วทั้งพระนครไม่ขาดสาย เมื่อเสด็จกลับถึงพระบรมมหาราชวัง สิ่งแรกที่ทั้งสามพระองค์ทรงกระทำคือการเข้าเฝ้าพระมารดาทั้งสาม พระนางเก้าสุริยา พระนางไกยเกษี และพระนางสมุทรเทวี การได้กลับมาพบกันอีกครั้งของแม่และลูก เป็นภาพที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยความรัก แม้พระนางไกยเกษีจะทรงรู้สึกผิดในสิ่งที่เคยทำลงไป แต่องค์รามก็ได้ทรงแสดงความกตัญญูและให้อภัยทำให้รอยร้าวในอดีตได้รับการเยียวยาจนหมดสิ้น จากนั้นณท้องพระโรงอันยิ่งใหญ่ ท่ามกลางเหล่าเสนาบดีและข้าราชบริพารทั้งปวง พระพรตก็ได้กระทำในสิ่งที่พระองค์เฝ้ารอคอยมาตลอด 14 ปี พระองค์ได้น้อมเกล้าถวายคืนราชสมบัติ พร้อมทั้งเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทั้งปวง แด่พระรามผู้เป็นเจ้าของบัลลังก์ที่แท้จริง บัดนี้หน้าที่ของน้องได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอเชิญเสด็จพี่ทรงรับคืนราชสมบัติ และปกครองอโยธยาสืบต่อไปเถิดพระพุทธเจ้าข้า สิ้นคำกราบทูล เสียงประโคมดันตรีมงคลก็ดังกระหึ่มขึ้น พิธีราชาภิเษกที่เคยถูกขัดขวาง บัดนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุด
ส่วนที่ 7 ราชาภิเษกราชันคืนนคร เสียงประโคมดนตรีมงคลดังกึกก้องไปทั่วทั้งพระบรมมหาราชวัง พิธีราชาภิเษกที่ชาวอโยธยารอคอยมานานถึง 14 ปี ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา เหล่าพราหมณ์ผู้ทำพิธี สวดมนต์อัญเชิญทวยเทพให้เสด็จลงมาอำนวยพร น้ำศักดิ์สิทธิ์จากปัญจมหานทีถูกนำมาทรงสนานองค์พระราม เครื่องราชกุฏภัณฑ์อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงขรรค์ชัยศรี ธานพระกร ฉลองพระบาท และพัดวาลวิชินี ได้ถูกน้อมเกล้าถวายแด่องค์ราม ตามโบราณราชประเพณีทุกประการ เมื่อพระรามทรงรับเครื่องราชกุฏภัณฑ์แล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งภัทรบิฐ บัลลังก์ทองคำอันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดแห่งกรุงอโยธยา ในวินาทีนั้นเอง เสียงชัยโยโหร้องถวายพระพรก็ดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าครั้งไหนๆ บัดนี้พระรามวีรบุรุษผู้พิชิตทศกัณฐ์องค์อวตารแห่งพระนารายณ์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่แห่งกรุงอโยธยาอย่างสมบูรณ์แบบและชอบธรรมแล้วโดยแท้จริง จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงสถาปนาให้พระอนุชาทั้งสามดำรงตำแหน่งสำคัญเพื่อช่วยในการบริหารราชการแผ่นดิน พระลักษมณ์ผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาตลอด 14 ปีทรงได้รับสถาปนาเป็นพระมหาอุปราช พระพรตผู้รักษาการแทนบัลลังก์ด้วยความซื่อสัตย์ และพระสัตรุดทรงได้รับมอบหมายให้ดูแลหัวเมืองสำคัญ ส่วนนางสีดา อัครมเหสี ผู้ผ่านบทพิสูจน์แห่งความบริสุทธิ์ ก็ได้ประทับเคียงข้างพระองค์บนบัลลังก์ในฐานะสมเด็จพระราชินี ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชน ภาพของราชวงศ์ที่กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตา เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความสามารถ คือภาพแห่งความหวังสู่อนาคตอันรุ่งเรืองของอโยธยา ส่วนที่ 8 ยุคทองแห่งรามราชัน รัชสมัยของพระรามได้นำพากรุงอโยธยาเข้าสู่ยุคที่เรียกขานกันต่อมาว่า รามราช หรือยุคทองที่แท้จริง ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม แผ่นดินก็พลันกลับคืนสู่ความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โจรผู้ร้ายหายสิ้นไป ศัตรูภายนอกมิกล้ามารุกราน ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ อาณาประชาราษฎร์อยู่ดีกินดี ไม่มีผู้ใดอดอยากหรือเดือดร้อน พระรามทรงปกครองด้วยหลักทศพิธราชธรรมอย่างเคร่งครัด ทรงตัดสินคดีความด้วยความยุติธรรม ไม่แบ่งชั้นวรรณะ ทรงให้ทานแก่ผู้ยากไร้ และส่งเสริมศาสนาให้รุ่งเรืองเฟื่องฟู พระองค์เสด็จออกเยี่ยมเยียนราษฎรอย่างสม่ำเสมอ รับฟังปัญหาและช่วยเหลือแก้ไขความเดือดร้อนด้วยพระองค์เอง ทำให้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนของประชาชนยิ่งกว่ากษัตริย์องค์ใด ๆ ที่เคยมีมา
พระลักษมณ์ พระพรตและพระสัตรุดต่างก็ทรงปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน แบ่งเบาพระราชภาระของพระเชษฐาได้อย่างดียิ่ง ไม่มีความขัดแย้งหรือริษยาใด ๆ เกิดขึ้นในหมู่พี่น้อง มีแต่ความรัก ความสามัคคี และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า นางสีดา ในฐานะพระราชินี ก็ทรงเป็นแบบอย่างของสตรีผู้มีคุณธรรม ทรงช่วยเหลือดูแลทุกสุขของราษฎร โดยเฉพาะสตรีและเด็ก จนเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งแผ่นดิน ยุคสมัยแห่งรามราช คือยุคที่บ้านเมืองสงบสุข ประชาชนมีความสุข ธรรมะรุ่งเรือง เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีงามที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่อาณาจักรแห่งหนึ่งจะพึงมีได้ ส่วนที่ 9 สุขแต่ไม่สุด กาลเวลาในยุครามราชผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วและเปี่ยมสุข พระรามและนางสีดาหลังจากที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากและการพลัดพรากมานานแสนนาน บัดนี้ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสมบูรณ์ณพระราชวังแห่งกรุงอโยธยา ทุกๆวันคือความรัก ความเข้าใจ และการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ดูราวกับว่าบาดแผลและความเจ็บปวดทั้งปวงในอดีต ได้รับการเยียวยาจนหมดสิ้นแล้ว นางสีดาทรงตั้งพระครรภ์นำมาซึ่งความปีติยินดีอย่างยิ่งยวดแก่ราชวงศ์และประชาชนทั่วทั้งพระนคร ทุกๆคนต่างเฝ้ารอคอยการถือกำเนิดขององค์รัชทายาทผู้ที่จะมาสืบทอดความรุ่งเรืองแห่งยุครามราชต่อไปในภายภาคหน้า ชีวิตของพระรามและนางสีดาดูสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้าน ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เป็นภาพแห่งความสุขที่แท้จริงจนน่าอิจฉา แต่ทว่าดังคำกล่าวที่ว่าในแสงสว่างอันเจิดจ้าก็ย่อมมีเงาอันมืดมิดซ่อนเร้นอยู่เสมอ แม้นอกหน้าทุกสิ่งจะดูสมบูรณ์แบบ แต่ลึกลงไปในจิตใจของผู้คน โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ณกรุงลงกาด้วยตาตนเอง คำถามและความเคลือบแคลงสงสัย เกี่ยวกับช่วงเวลาที่นางสีดาต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของทศกัณฐ์นั้น ก็ยังคงสามารถก่อตัวขึ้นได้ จากเสียงกระซิบ จากคำนินทา จากความคิดที่บิดเบี้ยว เงาแห่งอดีตแม้จะจาง แต่ก็ยังไม่หายไปไหน มันยังคงรอคอย รอคอยเชื้อไฟเพียงเล็กน้อย ที่จะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อสร้างรอยร้าวให้กับความสุขที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์พร้อมนี้ รอยร้าวที่อาจจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหม่ที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด
ส่วนที่ 10 คำนินทาในราตรี ยุครามราชดำเนินต่อไป ด้วยภาพลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบ แต่ใต้เงาม่านแห่งความสงบสุขนั้น ก็เริ่มมีเสียงกระซิบกระซาบก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ในหมู่พสกนิกรบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ห่างไกล ผู้ที่ไม่ได้ร่วมอยู่ในกองทัพ ผู้ที่รับรู้เรื่องราวผ่านเพียงคำบอกเล่า
คำถามและความสงสัยเกี่ยวกับช่วงเวลา 10 ปี ที่อัครมเหสีของพวกเขาต้องตกอยู่ในปราสาทของจอมอสูรก็เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน ในวงเล่า ในตลาด ในมุมมืดของนคร จริงอยู่ที่พระนางผ่านการลุยไฟมาแล้ว แต่ใครเล่าจะรู้ว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น ใช่ 10 ปีเชียวนะ กับยักษ์ที่ขึ้นเชื่อเรื่องตัณหาราคะเช่นนั้น จะเป็นไปได้อย่างไร ที่จะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย อีกเสียงเสริมคำพูดเหล่านี้แม้จะไร้ซึ่งมูลความจริง แม้จะเกิดจากอคติและความคิดที่คับแคบ แต่มันเหมือนเชื้อไฟที่ค่อยๆ ลุกลามไปในใจของผู้คน จาก1เป็น10 จาก 10 เป็นร้อย กลายเป็นกระแสคลื่นใต้น้ำที่กัดเสาะศรัทธาและความเชื่อมั่นที่มีต่อองค์ราชินีอย่างช้าๆ แรกเริ่มเป็นเพียงเสียงนินทาในหมู่ชาวบ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงเหล่านั้นก็เริ่มดังขึ้น จนเล็ดลอดเข้าไปถึงพระกรรณของเหล่าข้าราชบริพาร และในที่สุดก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ที่จะต้องเดินทางไปถึง พระกรรณขององค์พระราม ผู้เป็นองค์พระประมุขผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีความเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องนี้มาแล้ว แม้จะถูกปัดเป่าด้วยปาฏิหาริย์แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความไม่แน่ใจ ที่เคยถูกหว่านไว้ ก็อาจจะยังคงหลงเหลืออยู่ รอวันที่จะงอกเงยขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำพูดที่ตอกย้ำความกังวลเดิมในใจสำหรับวันนี้ เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปแห่งการหวนคืนสู่อโยธยาอันยิ่งใหญ่แล้ว แต่เงามืดแห่งอดีต และเสียงกระซิบแห่งความเคลือบแคลงกำลังจะนำไปสู่บททดสอบครั้งใหม่ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม และเพื่อไม่ให้พลาดจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมระลอกใหม่นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวที่สาบสูญบทใหม่ มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ